เราเรียนเรื่องของกริยาในรูปอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะฮะ ซึ่งกริยาในภาษาอาหรับมีชื่อว่า ฟิลุน กริยาในรูปอดีตมีชื่อว่า ฟิลมาดิน กริยาในรูปของปัจจุบันมีชื่อว่า ฟิลมุฎอรินะครับ ทีนี้ครูขอยกตัวอย่างดูนะฮะ ครูขอใช้คำว่าเรียน เรียนในภาษาอาหรับในรูปของฟิลมาดินนะฮะ ก็คือ ดารอซะ กริยาในรูปของปัจจุบันนะฮะ ก็คือ ยัดรุซุ ถ้าเราต้องการบอกว่าคำว่าไม่เรียน ถ้าในรูปของอดีตนะฮะ มันจะใช้คำว่ามา ถ้ากริยาในรูปของปัจจุบันนะฮะ มันจะใช้คำว่าลา ก็คือว่ามาใช้กริยาในรูปของอดีต ส่วนลาใช้กริยาในรูปของปัจจุบัน ข้อ 1 นะฮะ أنا أشرب الشاي ฉันดื่มชา ถ้าเราต้องการจะบอกว่าฉันไม่ได้ดื่มชา ในภาษาอาหรับจะบอกว่าไงฮะ
أنا لا أشرب الشاي.
ต่อมาข้อ 2 لعبنا كرة القدم اليوم พวกเราเล่นฟุตบอลวันนี้ ถ้าครูต้องการบอกว่าพวกเราไม่ได้เล่นฟุตบอลวันนี้จะบอกว่าไงฮะ
ما لعبنا كرة القدم اليوم.
ข้อ 3 أبي يذهب إلى السوق كل يوم คุณพ่อไปตลาดทุกๆวัน ถ้าครูต้องการบอกว่าคุณพ่อไม่ได้ไปที่ตลาดทุกๆวัน
أبي لا يذهب إلى السوق كل يوم.
คำว่าลาเนี่ยมันใช้อยู่ด้านหน้ากริยาเท่านั้น แล้วก็กริยานั้นเป็นกริยาในรูปของปัจจุบันนะครับ เราไม่สามารถคำว่าลาอยู่ด้านหน้าประธานได้นะฮะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะผิดนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็คือบอกว่าไม่ใช่พ่อ ความหมายของมันนะฮะ ก็คือไม่ใช่พ่อ แต่ตรงนี้เราบอกว่าคุณพ่อนะฮะ คุณพ่อเนี่ยแหละ ก็คือไม่ได้ไปนะครับ มันก็เลยบอกว่า لا يذهب นะฮะ ทีนี้ต่อมาข้อ 4 أختي تدرس بالجامعة พี่สาวของฉันเรียนที่มหาวิทยาลัย ถ้าครูบอกว่าพี่สาวของฉันไม่ได้เรียนที่มหาลัยนะครับ
أختي لا تدرس بالجامعة.
ต่อมาข้อที่ 5 أحفظت سورة النبأ يا مريم หมายถึงว่าคุณได้ท่องจำซูเราะห์อัลบานะ อัลนะบะหรือเปล่าคุณมาริยัม ถ้าบอกว่าคุณไม่ได้ท่องจำซูเราะห์อันนะบะใช่ไหม คุณมาริยัมจะบอกว่าไงฮะ
ما
أما حفظت سورة النبأ يا مريم.
ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นี่คือในเรื่องของการปฏิเสธในรูปอดีตและก็ปัจจุบันนะฮะ